คุณพระครับ
ไอ้เอาไอ้
ไม่ ฉันขอโทษด้วยนะ ที่ฉันช่วยอะไรใบไม่ได้เลย อ้น
คุณพระครับ มันคงถึงเวลาของผมแล้วล่ะครับคุณพระ ผมทำดีมาโดยตลอด แต่คุณหญิงไม่เห็นความดีของไอ้ใบมันเลย คุณพระ บ้านหลังนี้มันเป็นหลังสุดท้ายของผม ถ้าหลุดจากหลังนี้ผมจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
อ้น เอ็งฟังฉันนะ ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับไม่เป็นไร แต่ฉันคุณพระยังต้อนรับอ้นเสมอ อ้น ใบเอ้ย
ไอ้ยอย่าอ๋อ ไอ้ อย่าอ๋อเมียว
ไอ้ใบมันบอกมันอยากได้ผ้าขาวม้าแล้วครับ อย่างที่มันออกจากบ้านหลังนี้ไป ฝนตกน้ำค้างก็แรง อย่างน้อย ได้ผ้าผืนนี้ไออุ่น มันคงบรรเทาได้อะครับ มันขอผ้าขาวม้านะคุณพระ
ไม่อยากได้แล้วลูก
ไอ้เอา
ใจเย็นนะลูกนะ
ฟังฉันนะ ถ้าใบอยากได้ฉันให้ เก็บไว้นะลูก ยามร้อน ก็เอาไว้พัด ยามหนาวเองก็เอาไว้ห่ม ฉันเลี้ยงใบมา20 ปี ฉันก็ผูกพันกับใบ แต่วันนี้เราต้องจากกันจริงๆโชคดีนะใบ ถ้าไม่มีที่ไปจริงๆกลับมาหาฉันนะใบนะ
ผมต้องไปแล้วนะครับคุณพระ
ไปเถอะ โชคดีนะอ้น
ต้องออกจากบ้านไปสองคนพ่อลูกอานิจจานี่หรือชีวิตของเจ้าใบ
น้ำตาผมร่วง เพราะห่วงลูก โธ่เอ่ย มันทุกข์ใจท้อ วันนี้แล้วนะ ต้องจากลาแล้วหนอ มันสุดเอ่ยข้อ แก้ไข เสียใจด้วยพ่อช่วยไม่ได้ ไม่เอ่ยจำใจ ไกลจาก สงสารเจ้าใบ คงไม่ลำบาก ฉันเป็นห่วง ใบมา รู้ไหม นี่พาเขามา รักษาให้มันเป็นสิ่ง ยืนยันบางอย่าง แม้เจ้า รันทด หมดหนทาง กลับมาหา ฉันบ้าง นะใบ บ้านนี้อย่าอยู่ พอรู้ ทุกอย่างไม่เอ่ยเพราะยัง ห่วงใย โชคดีนะใบเอ้ย
ผมต้องไปแล้วนะครับคุณพระครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับคุณพระ ไปเถอะลูก
แม่น้องขมิ้นเหลืองอ่อนคืนนี้จะไปนอนที่ไหน โผพิน บิน ไป ตามสายลมบน ต้องยอมจำนน ร้องไห้ ใคร จะไปนอน กลางทุ่ง ใบ ก็ไม่มีมุ้ง จะกาง หรือจะไปนอน ข้างทาง ก็กลัวน้ำค้างจนเป็นไข้ ใคร จะไปนอน โรงแรม นั่นก็ ไม่มีค่ารถ ใบ จะไปนอน ใน โบสถ์ก็กลัวสมภาร ท่านจะไล่ สุดจะลันทม หมดหนทางใบ จะ ไปค้าง บ้านใคร
ไปตายดาบหน้าเลยลูกนะ ไปเถอะ ไปไว้พวกเรา
สองคนพ่อลูก ยอม
เหี้ยจะเอาไปเป็นภาระกูป่ะเนี่ย มึงจะไปหรือจะอยู่ คู่แข่งภาระพล
เขาคือ
ภาระเพื่อน
วัง
ไปเหรอไปอยู่นี่ มึงเต็มใจเขียนคิ้วป่าวะ เหี้ยแหลมเป็นสะพานสังฮีเลย ไปอะ มา
อะไรจะเกิดขึ้น รับผลงานการแสดง